สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน รังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดนนทบุรี สำนักงานปปช.นายศรีสุวรรณจรรยา ผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดิน เดินทางมายื่นคำร้องต่อคณะกรรมการปปช.เพื่อขอให้เร่งการชี้มูลความผิดเหล่าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง สี่ร้อยแปดสิบสี่ ราย ประกอบด้วย สส สามร้อยเก้า ราย สว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน กรรมาธิการงบประมาณและสมาชิกครม.ทั้งของนายเศรษฐาและของนางสาวแพทองธารชินวัตร กรณีโยกงบประมาณจากการชำระหนี้ดอกเบี้ยเงินกู้ธนาคารรัฐ ห้า แห่ง ไปทำโครงการดิจิทัลวอลเล็ต สามจุดห้า หมื่นล้านบาท และการโอนงบเข้ากองทุนสสสว ถือเป็นการกระทำที่อาจขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วรรคหนึ่งและสองหรือไม่ เนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรณีนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน สสเชียงราย พรรคเพื่อไทย ในฐานะรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง ให้ความเห็นชอบการจัดทำโครงการ และให้มีการเสนองบประมาณของสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจำนวน สาม โครงการ ในการพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ หกแปด และ หกเก้า มีการเสนอการแปรยติ หรือการกระทำด้วยประการใดๆที่มีผลให้สสสว หรือกรรมาธิการมีส่วน ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมในการใช้งบประมาณรายจ่ายตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วรรคสอง หรือไม่ ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยในกรณีดังกล่าว มีผลให้ผู้ถูกร้อง มีส่วนไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมในการใช้งบประมาณ หกเก้า มิใช่เป็นเพียงดำเนินการกิจการของสภาอย่างปกติ ไม่เข้าข้อยกเว้นตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า วงเล็บสอง จึงเป็นผู้กระทำการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วรรคสองจึงสั่งให้ผู้ถูกร้องสิ้นสุดสมาชิกภาพสสและเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้ถูกร้องมีกำหนด สิบ ปีนั้น นายศรีสุวรรณบอกว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าวถือว่าเป็นบรรทัดฐานมีผลผูกพันรัฐสภา ครม.ศาล องค์กรอิสระและหน่วยงานรัฐ ซึ่งนำมาเปรียบเทียบเคียงได้กับกรณีที่สส สว รวม สี่ร้อยแปดสิบสี่ คน และครม.ชุดนายเศรษฐาและชุดนางสาวแพทองธารที่มีส่วนโดยตรงและทางอ้อมในการโยกงบประมาณจากการชำระหนี้ดอกเบี้ยเงินกู้ธนาคารรัฐ ห้า แห่งไปใช้ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ต สามจุดห้า หมื่นล้านบาท และการโอนงบเข้ากองทุนสสสว อาจเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อย่างชัดเจนด้วยเหตุผลดังกล่าวองค์กรรักชาติรักแผ่นดินจึงขอให้คณะกรรมการปปช.เร่งชี้มูลความผิดผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทั้งหมดที่ฝ่าฝืนมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ดังกล่าวโดยเร็ว ซึ่งอาจหมดอายุความในวันที่ เก้า สิงหาคม หกแปด หากปปช.เพิกเฉยหรือประวิงเวลาอาจเข้าข่ายฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญ สองสามสี่ วงเล็บหนึ่ง ซึ่งประชาชนสามารถเข้าชื่อการถอดถอนปปช.ตามมาตรา สองสามหก ประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ได้